สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวจังหวัดกาญจนบุรีที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมรับฟัง ท่านใดที่เห็นคลิปนี้นี่คือพลังงานของคุณเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีมาดูพลังงานดวงชะตาของคุณกันนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณน่ะคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ กุญแจแห่งจักรวาลก็ได้ส่งมอบความสำเร็จนี้ให้กับคุณ คุณจงน้อมรับเอานะคะ พลังงาน เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันนะคะ ใครเห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นพลังงานของบุคคลคนนั้น คือสุ่มดวงชะตาแรนดอม แต่เด่นๆก็ชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แต่คนอื่นที่ไม่ได้อยู่กาญจนบุรี กาญจนบุรี หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นคนกาญจนบุรีแล้วไปอยู่ที่อื่น หรืออาจจะเป็นแบบใครก็ได้ที่มาเห็นคลิปนี้แหละคือพลังงานของคุณนะคะ มาดูกันเลยนะคะ พลังงานนี้ โอ้โห พระธาตุลาหนอง สิ่งใดที่ค้างคา สิ่งใดที่คุณอาจจะสะสางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปลดล็อก พลังงานนี้นะคะ ปลดล็อก และคุณจะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นคนที่มีเซนส์แรงมากมายในตัวตนของคุณเองเนี่ยนะคะ เซนส์แรงมากนะคะ ช่วงห่วงเวลานี้นะคะ หรือว่ามีปัญหาหรืออะไรอุปสรรคอะไรคุณจะปลดล็อกได้กับทุกสิ่งเลย พร้อมปักธงอะนะคะ พลังงานเนี้ยนะคะ พระธาตุ เอ่อ เจ วี เจดีชเวดากองนะคะ พระธาตุนะคะ ประกาศชัยชนะพร้อมหรืออย่างที่คุณจะชนะต่อศัตรูหรืออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง อำนาจที่อยู่เหนือศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งปวง บางคนอาจจะได้สิ่งของเก่าๆของล้ำค่าของที่มีมูลค่าอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ อาจจะหมายถึงทรัพย์สินเงินทองของผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับก็ได้ ชัยชนะนี้เหนือศัตรูเหนือคู่แข่งเหนืออุปสรรคใครจะค้าจะขายทำอะไรก็เหนือศัตรูนะคะ ขอร้องเรียกร้องร้องขอได้นะคะ พลังงานของพระคันธาราชนะคะ คือ เอ่อ แม้ว่าคุณอยากให้ฝนตก อยากให้ฝนหยุด อยากขอนู่นขอนี้ขอนั้นอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นไปตามในสิ่งที่คุณร้องขอ บางคนอาจจะแบบว่าโหแรงเหลือเกิน ขอฝนตกหน่อยเถอะอะไรเงี้ย การร้องขอความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่คุณจะได้นะคะ ความอุดมสมบูรณ์กินดีอยู่ดี เหลือกินเหลือใช้นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ กระโดดออกมาเยอะ <laughs> เอาใหม่นะคะ มาดูกันต่อสำหรับชาวกาญจนบุรี พลังงานของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งใดที่คุณคิดหวังสิ่งใดไว้นะนะคะ ทำอะไรประกอบกิจการการงานใดอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกและทางธรรม คุณจะสำเร็จสมหวังสมบูรณ์พูนผลอยู่สุขกายสบายใจนะคะ สมปรารถนา คือปรารถนาสิ่งใดคุณจะปรารถนา คือได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานั่นแหละนะคะ พลังงานดีจังเลย เดี๋ยวจงน้อมรับเอาไปนะคะ พลังงานเนี่ยคือครอบคลุมกับทุก คือคุณหวังอะไร คุณอยากได้อะไร คุณร้องขอก็ได้ คุณยังไงคุณก็ได้นะ พลังงานเนี่ยนะคะ และความกล้าหาญของพระแม่กาลีนะคะ พลังงานของผู้ที่ชำระล้าง เป็นคนที่เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ให้ใครเอาเปรียบด้วย อย่าล้ำเส้น ไม่งั้นโดนแน่ เนี่ยนะคะ พลังงานเนี่ยนะคะ พระแม่กาลีโหดนะคะ บอกเลยว่าอย่างโหด เด็ดขาดมากนะคะ เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดนะคะ ปราศจากความกลัวทั้งหลายทั้งปวง ลุกขึ้นสู้ ลุกขึ้นลุยกับทุกสถานการณ์ แล้วก็ไม่ทอดทิ้งในเรื่องของการที่จะบำเพ็ญเพียรบารมีในสิ่งที่คุณจะสวดมนต์สวดพรนั่งภาวนาน่ะนะคะ ใครที่อยู่การค้าการขายในถิ่นใดตำแหน่งใดอะไรที่ไหนก็ตามนะคะ คุณอยู่ในทำเลที่ดีแล้วในกิจการการงานหรืองานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะคะ ทำเลที่ดีทำเลที่ตั้งนะคะ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับบ้านก็ได้ ที่ทำมาหากินก็ได้นะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนแต่มาจากบารมีที่คุณเป็นบุคคลที่ชอบให้ทาน ทานศีลภาวนาพร้อมๆกันนั่นแหละนะคะ จะทำให้คุณคล่องตัวและความร่ำรวยบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนนะคะ พระธาตุ วัดพระธาตุมหาธาตุนะคะ เพื่อนๆคือศูนย์กลาง บางทีจะหมายถึงว่าการอยู่ร่วมรวมกันอย่างมีความสุขกัน ปรับจูน ปรับสมดุลเข้าหากันนะคะ ความรู้รักสามัคคีและปรองดองกันนะคะ ปรองดอง การงอกเงยก็ได้นะคะ อาจจะทำอะไรก็ตามทีที่ ทำร่วมกันเป็นหมู่คณะด้วยความรักด้วยความเมตตากรุณา คุณจะถูกรัก คุณจะถูกอุปถัมภ์ค้ำชูให้ได้รับการสนับสนุนในการช่วยเหลือ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่แบบโหยเรื่องส่วนรวมเนี่ยช่วยก่อนเลยสาธารณชนเนี่ยอะไรแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่านี้พระธาตุวัดพระมหาธาตุเนี่ยคือการทำอะไรที่แบบอยู่ตรงกลางศูนย์กลางศูนย์รวมอะไรแบบนั้นรู้รักสามัคคีใครที่อยู่ใครที่จะเดินทางทางน้ำจะปลอดภัยด้วยนะคะ พลังงานของ หมาโจ้การเดินเรือนะคะ หรือว่าธุรคมนาคมเกี่ยวกับธุรกิจทางน้ำอะไรก็ได้นะคะ การช่วยเหลือการถูกช่วยเหลือหรือการรอดพ้นจากภัยพิบัติเกี่ยวกับน้ำก็ได้นะคะ แม่หมอก็ <laughs> อากาศเปลี่ยนนะ <laughs> True Person นะคะ ความรัก ความรักที่คุณมีในเรื่องของความรักคุณจะพบความรักที่มั่นคงรักแท้นะคะ เป็นความรักบางคนอาจจะเป็นรักแบบใจหญิงหญิงใจชายชายอะไรก็ตามที แต่เป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่คุณจะได้รับ คือความรักที่ซื่อสัตย์นะคะ ความรัก คุณจะพบเจอคนรักที่ดี ถ้าเกี่ยวกับความรักและคนรักของคุณจะพาคุณรุ่งเรืองและคุณสามารถร้องขอในเรื่องของความรักได้นะคะ เพราะ True Person เนี่ยเขาเล็งกับไพ่พระคันธาราชเนี่ยคือการร้องขอการเรียกร้องก็ได้นะคะ ค่ะ ถูกชี้สั่งการ องค์เทวราชเนรมิตนะคะ ประกาศสิทธิ์ดลใจปกเกล้าคุ้มภัยนะคะ ให้คุณสำเร็จได้ดังหวัง สำเร็จได้ดังใจ ไม่รู้แหละ คุณไม่สำเร็จก็ช่าง แต่เขาจะชี้สั่งการจักรวาลบอกแล้วว่าเอาไปสิในสิ่งที่คุณคู่ควรแก่การจะได้รับอ่ะ สิ่งนี้คือของของคุณ สิ่งที่คุณคู่ควรแก่การจะได้รับ และถูกชี้สั่งการและสำเร็จพลันด้วยนะ เพราะเล็งกับไพ่หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะ สำเร็จพลันยังไงก็สำเร็จนะคะ จงน้อมรับเอาไปพลังงานดี โอ้โห กวักโชค กวักลาภ กวักเงิน กวักทอง ช่วงห้วงเวลานี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวจังหวัดกาญจนบุรีรับเอาไปเลย โชคลาภร่ำรวยนะคะ เงินทองไก่กองมากมาย กวักโชคกวักลาภนะคะ เป็นช่วงห้วงเวลาในการเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้รับความสุขความสะดวกสบาย หรือว่าโอกาสที่จะเรียกทรัพย์ อยากค้าได้ค้า อยากขายได้ขายนะคะ เงินทองเพิ่มพูน จงรับเอาไป กวักมาทางนี้ กวักมาทางนี้ <laughs> กวักให้หมอด้วยนะ <laughs> มาต่อกันค่ะ หลวงพ่อปาน แต่เป็นวัดมงคลโคทาวาสนะคะ เพื่อนๆ ก็คือเกี่ยวกับการวิปัสสนานะคะ คุณจะพบเจอครูบาอาจารย์ที่ดี ครูบาอาจารย์ที่ดีของคุณอาจจะอยู่ที่นั่น หรือว่าอาจจะเป็นนี่แหละ เป็นครูบาอาจารย์ของคุณก็ได้นะคะ อ่า เรียกได้ว่าการนั่งวิปัสสนาทั้งทางโลกและทางธรรมของคุณนั่นแหละ คุณจะพบเจอผู้ที่มีวาสนาผู้ที่มีบารมีมาเพื่อสงเคราะห์ ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็จะเข้ามาเพื่อสงเคราะห์คุณน่ะนะคะ เพื่อให้เดินทางไปในทางที่ถูกที่ควร และให้เจริญรุ่งเรืองไปในทางทางโลกและทางธรรมน่ะ อย่างไรก็ตามแต่โอกาสที่คุณเจอคนเราน่ะ แม้ว่าเพื่อนกัลยาณมิตรเอาอย่างนี้ดีกว่า แค่เราจะเจอเพื่อนดีๆสักคนหนึ่งนะ ตั้งแต่เราตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่มา บางคนแก่ตายไปน่ะ ไม่รู้เลยว่าเพื่อนแท้มีกี่คนในชีวิตน่ะ มันยากขนาดนั้น แล้วเนี่ยพบเจอผู้บริผู้ที่มีบารมีน่ะ เนี่ยก็ยากกว่าอีกอ่ะ แต่คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกจักรวาลส่งกุญแจมาให้กับคุณแล้วที่ครูบาอาจารย์เลือกลูกศิษย์ ลูกศิษย์เลือก ไม่มีสิทธิ์เลือกอาจารย์หรอก แต่ครูบาอาจารย์มีสิทธิ์ที่จะเลือกลูกศิษย์นั่นแหละนะคะ แต่อย่างไรก็ตามแต่เนื่องเนื่องด้วยเหตุที่ว่าความที่เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหากันมาก่อน ดวงสัมพันธ์กัน มีอะไรที่เกี่ยวเนื่องกันมา ก็จะได้พบเจอกันนั่นแหละ มันไม่มีคำว่าบังเอิญทุกอย่างนั่นแหละนะคะ เพื่อนๆที่นี่เราจะมาต่อกันอีกสำรับหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เป็นไพ่นิยมมูนะคะ อันนี้เราจะเป็นไพ่พรหมชาติกัน พระอาทิตย์คุณอาจจะเกิดวันอาทิตย์แต่ความร้อนแรงนะคะ มีภาวะของการเป็นผู้นำนะคะ สง่างาม เป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้เลย เป็นหัวหน้า เป็นที่หนึ่ง หรือยิ่งใหญ่เหนือใครคนอื่นเขาอะนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยนะคะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ย้ำ ย้ำว่าขอแล้วได้ อันนี้เป็นฤกษ์ของชูชกนะคะ เพื่อนๆ เป็นฤกษ์แห่งทาริโท การเรียกร้อง การร้องขอ เมื่อกี้นี้พระคันธาราชขึ้นมาก็คือการร้องขอเช่นเดียวกันนะคะ ใช่เลย ถ้าคุณไม่สำเร็จดังหวังอะไรท้อแท้สิ้นหวัง อย่าลืมสวดมนต์สวดพรทำบุญสุนทานอะไรให้ดี แล้วก็ทำจิตใจให้ร่มร่มร่มเย็นเข้าไว้ อย่าคาดหวัง ทำอะไรด้วยการปล่อยวางโดยที่ไม่ทุกข์ร้อนน่ะนะคะ คือพอเราไม่หวังแล้วมันจะได้ในสิ่งที่เรานั่นแหละนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้ก่อนหน้านี้รู้สึกรู้สึกว่าชีวิตมันติดขัดอะไรเหลือเกิน จะมีความคล่องตัวมาอะไรแบบนั้น เทวดาขี่เต่านะคะ พลังงานของเทวดาขี่เต่า มีคนช่วยเหลือนะคะ ทีนี้เรื่องของพระเทวดาขี่เต่านะคุณต้องดูเรื่องของบริวารให้ดีด้วยบริวารบางทีอาจจะให้ทุกข์ให้โทษระมัดระวังธาตุระมัดระวังธาตุลมในร่างกายตีขึ้นตีลงหรืออะไรแบบนั้นหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับการทันคือลมเกี่ยวกับลมโหมกระหน่ำลมแรงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นภัยพิบัตินะคะอันนี้สิ่งที่ต้องตั้งรับและระมัดระวังนะคะสิ่งที่จักรวาลอยากจะมาเตือนคุณนะคะเรื่องของบริวารแล้วก็เรื่องของลมนอกนั้นดีจังเลยไม่มีอะไรนะคะนาคราชมีความกล้าหาญนะคะความกล้าหาญ จงเป็นตัวของตัวเองไว้แล้วคุณจะสำเร็จสมหวังดังที่คุณปรารถนากับทุกเรื่องทุกราวบุญบารมีเก่าเก็บของคุณผุดโผล่ขึ้นมาให้ต่อยอดเดิมคนอื่นมองคุณไม่รู้หรอกแต่คุณเท่านั้นจะรู้นะคะแล้วก็ก้าวหน้าไปไหนตอนไหนเลยเนี่ยสำเร็จสมหวังดังปรารถนาในสิ่งที่คุณคิดคาดหวังอะไรก็ตามทีจงน้อมรับเอาพลังงานดีๆเหล่านี้ไปนะคะเพื่อนๆหมอก็ต้องขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนสมหวังสุขกายสบายใจร่ำรวยมั่งคั่งกันทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย